สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันพุธนะครับวันพุธที่ 30 เมษายน 2568 นะครับเป็นคิวของศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินครับจัดโดย ทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับมวยก็มี 2 รอบนะครับรอบแรก 2 for you ครับมาตอน 6 โมงแล้วก็รอบที่2นะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับก็ มาตอนช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับไปดูคู่มวยรอบแรกคู่ที่1นะครับเป็นการเจอกันของเจ้ามิสเตอร์บินส.บุญมีฤทธิ์นะครับ เจอกับฟ้าคำรามตอแย้มสวนนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 122 นะครับ มิสเตอร์บีนนะครับมา 122.2 ลดไป 0.2 นะครับขณะที่ฟ้าคำรามเนี่ยมา 121.7 ก็ขาดไป 0.3 นะครับคู่นี้ชอบไปที่มิสเตอร์บีนนะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับพันลำสอสมหมายครับเจอกับเทพคามิน ธนพลรีสอร์ทนะครับคู่นี้สู้กัน 116 นะครับ พันลำมวยจากลำปางนะครับมา 116.2 ก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสอสมหมายนะครับขณะที่เทพคามินมา 116.7 ก็ลดไป 0.7 นะครับคู่นี้ชอบไปที่พันลำนะครับบรรยากาศหน้าเสือสิ่งแวดล้อมดูดีกว่านะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับคู่รองนะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายครับเจอกับมาร์ตี้วีนัมมวยไทยนะครับนักชกจากประเทศอิหร่านนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 138 นะครับ138 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับสตางค์ทองจอห้าพยัคฆ์นะครับเจอกับแมมมอสสอสละชีพนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด 135 นะครับ สตางค์ทองมา 135.2 ลดไป 0.2 นะครับก็ซ้อมอยู่ทีมงานช5พยัคฆ์นะครับประเภทมวยฝีมือนะครับเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับขณะที่แมมมอสเนี่ยซ้อมอยู่กับทีมงานสอสละชีพนะครับเมื่อเช้ามา 135.2 นะครับก็ประเภทมวยเข่านะครับขุนเข่าพลังช้างนะครับต้นก็สตางค์ทองนะครับปลายๆก็แมมมอสนะครับคู่นี้ชอบไปที่สตางค์ทองนะครับถ้าราคาเป็นต่อยังไงก็ออกตัวบังทุนหน่อยแล้วกันนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับเจ้า เด่นพยัคฆ์นะครับและก็สตางค์ทองนะครับเด่นพยัคฆ์และก็สตางค์ทองนะครับส่วนช่วงที่2นะครับคู่ที่1นะครับ ฤทธานะครับ BS มวยไทยเจอกับอัสลี่นะครับอัสลี่บังเซนคองส้มปล่อยนะครับคู่นี้ สู้กันพิกัด119นะครับเจ้า ฤทธาเนี่ยมา 118.8 ก็ขาดไป 0.2 ขณะที่ อัสลี่นะครับก็มา 118.8 ก็ขาดไป 0.2 เท่ากันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าอัสลี่นะครับอัสลี่นะครับและก็คู่ที่2นะครับภูผา BS มวยไทยครับเจอกับโล่เงินกลวยในเมืองยิมนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด130นะครับ130ภูผาเนี่ยมา 129.7 นะครับก็ขาดไป 0.3 นะครับขณะที่โล่เงินนะครับมา 129.8 ก็ขาดไป 0.2 นะครับขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าภูผา BS มวยไทยนะครับแล้วก็คู่รองนะครับเพชรนาเคียนสอนาเคียนนะครับเจอกับเจ้าแกกอรี่นะครับ แกกอรี่นะครับคู่นี้สู้กันเวท141นะครับ141เวทใหญ่เลยนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเพชรนาเคียนนะครับเพชรนาเคียนสอนาเคียนนะครับและก็คู่เอกนะครับลาเอลมวยไทยเจนะครับเจอกับโดโดกอศักดิ์ไพลินนะครับคู่นี้สู้กันพิกัด129นะครับเจ้าลาเอลเนี่ยมา 129.6 นะครับก็ ลดไป 0.6 นะครับขณะที่เจ้าโดโดนะครับมาตามพิกัดนะครับเจ้าโดโดคู่นี้ชอบไปที่ลาเอลนะครับลาเอลมวยไทยเจนักชกจากประเทศบราซิลนะครับมวยชอบช่วงที่2นะครับเพชรนาเคียนแล้วก็ลาเอลนะครับเพชรนาเคียนแล้วก็ลาเอลนะครับส่วนช่วงแรกนะครับชอบเจ้าเด่นพยัคฆ์นะครับและก็สตางทองนะครับสีตัวชอบวันนี้นะครับเด่นพยัคฆ์สอสมหมายนะครับสตางทองช5พยัคฆ์นะครับและก็เพชรนาเคียนสอนาเคียนนะครับและก็ลาเอลนะครับนี่คือ4ตัวชอบวันนี้นะครับรายการศึกพลังใหม่ที่เวทีราชดำเนินนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับของทีมงานเราด้วยครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ